เด็กชายนะพลก็แม่งกดติดตามให้ด้วยนะครับ และกดไลค์ สวัสดีครับมาพบกับช่องเด็กชายนรัตพลก็แม่งใจได้เสียงนกเสียงรถเครื่องอะไรต่างๆขอไป นะ นี่ผมจะให้ดูเป็น ถังขยะอัตโนมัติกระบองเพชรนี้ผมก็ไปเอามา ตะแถวทะเลทรายเองนะ นิดเดียวนะ ก็ไม่เจอนี่ ให้ดูเลย ตอนนี้ก็งูผมก็น้อยแล้วความรักก็หายไปแล้วนะครับ โอเคผมก็ไปนอนก่อน ผมว่านะครับ ข้อที่ว่าแกะนอนนะครับผมบอกก่อน และอยู่รวมไปนะครับผู้ชม ไม่มีปัญหา งัวอยู่ โอเค ต้นไม้นี้นะครับผู้ชมว่ามาจากไหน จำได้ไหมช่วงนั้นเราไปป่านะครับช่วง 1.17 เราไปเจอป่าต้นไม้แบบนี้ ก็เลยมา ใช่ไหม เราฟันดาบแบบนี้เปลือยไม่เป็นไรเพราะว่าเรามีเหล็กเยอะนะครับ โอเคลาก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์ช่องเด็กชายนะรัตพลด้วยนะครับคลิปหน้าก็เจอกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบายสุขสันต์นะคะ
2,000 years later.